สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สรุปข่าวประจำวัน แพทองธารไม่ห่วงครม.ไฟเขียว งบผูกพันถึงรัฐบาลหน้า ย้ำ เพื่อไทยทำได้ดีกว่าหาเงินเป็น ปัดตอบมีโอกาสเป็นบัญชีรายชื่อหรือไม่ เชื่อเศรษฐาช่วยหาเสียงสบายเป็นกำลังใจ วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวแพทองธารชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย กล่าวถึงนายเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาซึ่งเป็นมือใหม่ทางการเมือง ได้ให้คำแนะนำอย่างไรหรือไม่ว่า ไม่ต้องห่วง ตนก็พูดผิดมาหลายเวที เหงื่อตกมาหลายเวที คิดว่านายเศรษฐาน่าจะสบายกว่าอยู่แล้ว และขอให้กำลังใจ ส่วนที่ประชุมครม.มีมติอนุมัติงบผูกพันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกือบหมื่นล้านบาท จะส่งผลเป็นภาระผูกพันไปถึงรัฐบาลต่อไปหรือไม่ นางสาวแพทองธารระบุว่า ทุกงบที่สืบเนื่องมา จำเป็นต้องจัดการ แต่พรรคเรามีผู้มีความรู้และความสามารถอยู่แล้ว เราต้องประชุมกันทั้งหมด เพื่อให้ภาษีของประชาชนเป็นประโยชน์มากที่สุด นั่นคือใจความสำคัญ ด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวเสริมว่า เรื่องงบประมาณแบ่งเป็นสองส่วนคือ งบผูกพันในลักษณะก่อหนี้และสืบเนื่องไปยังอนาคต อีกส่วนหนึ่งคือ งบผูกพันตามข้อกฎหมายเช่น สวัสดิการ ซึ่งในส่วนนี้รัฐบาลที่เข้ามารับช่วงต่อ ไม่ว่าเป็นรัฐบาลไหนก็ต้องดำเนินการตามนั้น อย่างการอนุมัติเพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม และอาสาสมัครกรุงเทพมหานคร อสส จากเดิมเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทต่อคน ก็เป็นข้อผูกพันตามกฎหมาย รัฐบาลต่อไปต้องมารับภาระ สำหรับพรรคเพื่อไทยเองไม่ห่วง สามารถดำเนินการได้ และทำได้ดีกว่าด้วยเพราะเราหาเงินเป็นนายแพทย์ชลน่านกล่าว เมื่อถามถึงสัดส่วนของว่าที่ผู้สมัครสสหญิงของพรรคมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว นางสาวแพทองธารกล่าวว่า ครั้งนี้อาจจะมีผู้หญิงเพิ่มมากขึ้น โดยเราไม่ได้เลือกผู้หญิงให้มากขึ้น แต่เชื่อว่าผู้หญิงทราบถึงศักยภาพของตัวเองมากขึ้น และมีเวทีที่เปิดกว้างกว่าเดิม นี่ต่างหากเป็นเหตุที่ให้ผู้หญิงเข้ามาสู่การเมือง พรรคเพื่อไทยยินดีต้อนรับอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเพศอะไร ขอให้มั่นใจในตัวเอง หากมีจุดหมายเดียวกันในการพัฒนาประเทศ เรายินดีรับหมด เมื่อถามว่านางสาวแพทองธารมีโอกาสเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคด้วยหรือไม่ นางสาวแพทองธารระบุว่าตนยังไม่ทราบกรรมการบริหารพรรคกำลังพิจารณาจัดทำบัญชีรายชื่ออยู่ ด้านนายแพทย์ชลน่านกล่าวเสริมว่าเรื่องผู้สมัครสสและบัญชีรายชื่อต้องเปิดเผยอยู่แล้วเพราะต้องให้พื้นที่ให้ความเห็นชอบหรือไม่ก่อนขาย primary vote ข้อมูลส่วนนี้จึงไม่มีปิดบัง ขอขอบคุณข้อมูลจาก Nation Online รบกวนหาข้อมูลเพิ่มแพทองธารสวนภูมิใจไทยกล่าวหาลอกนโยบายชี้เพื่อไทยเป็นต้นฉบับจะลอกได้ไงไม่หวั่นครม.ไฟเขียวงบผูกพันรัฐบาลหน้าเชื่อทำได้ดีกว่าหาเงินเป็น วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่ นายทักษิณชินวัตรพูดในรายการขับเฮาว่าหากการเลือกตั้งเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จริง ก็ถือเป็นเรื่องดีเพราะเลยกำหนดคลอดของแพทองธารโดยแพทองธารระบุว่า ตนได้มีการพูดคุยกับคุณพ่อก่อนที่จะออกรายการกับเฮาเมื่อคืนแล้วซึ่งหากเป็นวันเลือกตั้งที่ สิบสี่ พฤษภาคมจริง ตนเองก็จะได้ขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ ซึ่งกำหนดคลอดอยู่ในช่วงปลายเดือนเมษายนหรือต้นเดือนพฤษภาคม พร้อมยอมรับว่าไม่อยากคลอดในวันเลือกตั้งเพราะกลัวจะไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ พร้อมระบุว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายผลักดันด้านเศรษฐกิจในภาพรวมรวมถึงบัตรสวัสดิการของพรรคเพื่อไทย ที่ทักษิณได้กล่าวในรายการขับเฮาเมื่อคืนนี้ ว่าหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลก็จะทำได้ดีกว่าพรรคอื่น และย้ำว่าพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นซึ่งนโยบายแต่ละอันมุ่งหวังให้ประชาชนทั้งประเทศอยู่ดีกินดี นางสาวแพทองธารยังโต้กรณีนายสุภชัยใจสมุทรสสแบบบัญชีรายชื่อนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยที่กล่าวว่ามีพรรคการเมืองใหญ่ลอกนโยบายพรรคชำระหนี้ของพรรคภูมิใจไทย โดยนางสาวแพทองธารระบุว่าพรรคเพื่อไทยไม่สามารถลอกนโยบายที่เราเป็นผู้ริเริ่มได้เพราะต้นฉบับของนโยบายดังกล่าวมาจากพรรคเพื่อไทยรบกวนหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วย เมื่อถามถึงกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.มีมติอนุมัติงบผูกพันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกือบหมื่นล้านบาทจะส่งผลเป็นภาระผูกพันไปถึงรัฐบาลต่อไปหรือไม่ นางสาวแพทองธารระบุว่า ทุกงบที่สืบเนื่องมาจำเป็นต้องจัดการแต่พรรคเรามีผู้มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วต้องประชุมกันทั้งหมดเพื่อให้ภาษีของประชาชนเป็นประโยชน์มากที่สุดนั่นคือใจความสำคัญ ด้านนายแพทย์ชลน่านชี้ว่าเรื่องงบประมาณแบ่งเป็นสองส่วนคืองบผูกพันในลักษณะก่อหนี้ และสืบเนื่องไปยังอนาคตอีกส่วนคืองบผูกพันตามข้อกฎหมายเช่นสวัสดิการซึ่งในส่วนนี้รัฐบาลที่เข้ามารับช่วงต่อไม่ว่าเป็นรัฐบาลไหนก็ต้องดำเนินการตามนั้น อย่างการอนุมัติเพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม และอาสาสมัครกรุงเทพมหานครอสส จากเดิมเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทต่อคน ก็เป็นข้อผูกพันตามกฎหมายรัฐบาลต่อไปต้องมารับภาระโดยสำหรับพรรคเพื่อไทยเองไม่ห่วงสามารถดำเนินการได้และทำได้ดีกว่าด้วยเพราะเราหาเงินเป็นนายแพทย์ชลน่านระบุ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online เจาะฐานอำนาจเจ๊รวยคู่แขนชูวิทย์ฝ่าพายุอุ๊งอิ๊ง เด็กบ้านใหญ่ชิดชอบเจ๊รวยกลัวใครที่ไหนท้าชนชูวิทย์ปกป้องเจ้านายศึกนี้อีกยาวไกล จับตาสนามเลือกตั้งสสอำนาจเจริญพายุอุ๊งอิ๊งจะรุนแรงแค่ไหนรู้จักไหมเจ๊รวยคนดังอำนาจเจริญคู่ปรับชูวิทย์ผู้ปกป้องเจ้านายตระกูลชิดชอบศึกตัวแทนครั้งนี้อาจส่งผลต่อสนามเลือกตั้งเมืองอำนาจเจริญ ยกแรกชูวิทย์ไม่รู้จักเจ๊รวยตั้งหลักไม่ทัน ยกสองเฮียชูมาตามเอาคืนคราวนี้เจ๊ใหญ่เมืองอำนาจเลยดังเป็นพลุแตก วันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บุกกระทรวงคมนาคมอีกรอบโดยเข้ายื่นหนังสือถึงนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รักษาการรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม เพื่อให้ตรวจสอบพฤติกรรมของข้าราชการระดับสูงในกระทรวงที่ประพฤติมิชอบแถมเฮียชูยังยื่นขอให้ตรวจสอบสุขสำรวยวันธนียกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ใช้อำนาจเกินหน้าที่ขอบเขตลงนามสั่งการแทนรัฐมนตรีเร่งรัดโครงการของกรมทางหลวงชนบทที่มีงบประมาณกว่าสามร้อยล้านบาท ถ้ายังจำกันได้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บุกกระทรวงคมนาคมยกแรกได้มีปากเสียงกับสุขสมรวยวันธนียกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่ตอนนั้นชูวิทย์และสำนักข่าวส่วนใหญ่ไม่รู้จักว่า ผู้หญิงที่มาต่อปากต่อคำกับชูวิทย์คือใคร สำหรับคนอำนาจเจริญรู้จักเจ๊รวยมานานแล้วในฐานะเซเลบของเมืองนี้มีสามีชื่อพันตำรวจเอกชัชนันท์พรบุตรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ เจ๊รวยเป็นคนเล่นโซเชียลจึงสวนกลับชูวิทย์ทันทีตั้งแต่เฮียชูบุกกระทรวงคมนาคม ยกแรกและยกที่สองก็มีคำอธิบายจากเจ๊ใหญ่เมืองอำนาจเย็นวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เจ๊รวยสุขสมรวยวันธนียกุล ได้ชี้แจงข้อกล่าวหาของชูวิทย์ ผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊รวยของคนอำนาจ มีความตอนหนึ่งที่ว่าการเป็นผู้หญิงที่ถูกข่มเหงจากคนที่เสื่อมด้วยกริยามารยาทเพื่อหวังให้เกิดความท้อแท้เสียกำลังใจในการทำงาน ขอเรียนว่าใช้ไม่ได้ผลกับผู้หญิงอำนาจเจริญคนนี้ เดินหน้าต่อไปเพราะไม่ได้ทำชั่วกลัวอะไร ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อุ๊งอิ๊ง ยกทีมครอบครัวเพื่อไทยมาปราศัยใหญ่ที่สวนมิ่งเมืองเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ นายณัฐวุฒิได้พูดว่า สมัยหน้าลูกชายสสสมหญิง จะต้องสู้กับเจ้าแม่คนหนึ่งในอำนาจเจริญ วันถัดมาเจ๊รวยโต้ผ่านแฟนเพจส่วนตัวทันทีว่า คุณคนใต้มาปราศัยบ้านฉัน ประกาศเรียกว่าเจ้าแม่ ถึงไม่เอ่ยนาม แต่ชาวบ้านก็ทราบดีว่า ใครคือเจ้าแม่ที่คุณพูดถึงขอบคุณนะคะ สำหรับพรรคเพื่อไทยในสนามอำนาจเจริญต่างมองว่า เจ๊รวยคือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่สุทัศน์เงินหมื่น อดีตสสอำนาจเจริญหลายสมัย สมัยที่แล้วเจ๊รวยได้รับมอบหมายจากเนวินชิดชอบ ให้เป็นแม่ทัพเมืองอำนาจ คงทำใจไว้แล้วว่าต้องแพ้เพื่อไทย แต่ขอเก็บคะแนนเพื่อเพิ่มยอดสสบัญชีรายชื่อให้มากที่สุด ผลการนับคะแนนรวมสสอำนาจเจริญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งสองเขต พรรคเพื่อไทยได้ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบ คะแนน ตามด้วยพรรคภูมิใจไทยได้ สี่หมื่นหกพันยี่สิบเอ็ด คะแนน การเลือกตั้งสสอำนาจเจริญปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสองเขต จะเป็นการชิงดำกันระหว่างทีมเจ๊รวยภูมิใจไทย กับทีมเพื่อไทย เขตหนึ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ และอำเภอหัวตะพาน สมหญิงบัวบุตร สสอำนาจเจริญสองสมัยค่ายเพื่อไทย ต้องให้ลูกชายมัคควานบัวบุตร ลงสนามแทน ส่วนค่ายชิดชอบ เจ๊รวยสุขสมรวยลงสนามเอง สมหญิงมีสายฐานครูเป็นกองหนุน และหวังพึ่งกระแสอุ๊งอิ๊ง ส่วนเจ๊รวยอาศัยฐานจัดตั้งของทีมสจกลุ่มเจ๊รวยเป็นหลัก เพราะแบรนด์ภูมิใจไทยขายยาก เขตสอง อำเภอลืออำนาจ อำเภอพนา อำเภอปทุมราชวงศา อำเภอชานุมาน และอำเภอเสนานิคม ดนัยมหิพันธ์ อดีตข้าราชการครูได้เป็นสสอำนาจเจริญสมัยแรกเพราะสีเสื้อเพื่อไทย บวกฐานเสียงเพื่อนครู ส่วนคู่ปรับเก่าหลังพ่ายแพ้สมัยที่แล้ว ต่าย ยานีนาถเข็มนาถอดีตสวอำนาจเจริญก็ออกแรงเยอะลุยจัดตั้งฐานเสียงร่วมกับทีมสจกลุ่มเจ๊รวยถ้าพายุอุ๊งอิ๊งไม่แรงพอสลายกลายเป็นดีเปรสชั่นโอกาสที่ทีมเจ๊รวยจะเข้าป้ายทั้งสองเขตมีสูงมากฉะนั้นทีมเพื่อไทยต้องภาวนาให้พายุอุ๊งอิ๊งมีความแรงเท่ากับพายุยิ่งลักษณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกเพื่อไทยวัดใจอนุรักษ์นิยม น้องเจ็บมือพี่เจ็บเท้าแต่ประชาชนยังเจ็บปวด บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ บอกกำลังเจ็บขาหลังถูกถามถึงอาการน้องตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่เพิ่งทุเลาจากอาการเจ็บมือบอกห่วงใยถามถึงกันจังแล้วทำไมไม่ถามฉันมั่ง อารมณ์ฉุนเฉียวติดพันจากปมกลุ่มสามมิตรจ่อชิ่งหนีพลังประชารัฐกลับบ้านเก่าพรรคเพื่อไทย ส่วนบิ๊กตู่มือบวมเป่งจนน่ากลัวเพื่อความชัวร์เลยไปแอดมิดสองคืนก่อนออกจากโรงพยาบาลมาฉีกยิ้มขอบคุณประชาชนที่ห่วงใย แต่ใครต้องห่วงใครถามสักคำไหมชั่วโมงนี้ชาวบ้านต้องห่วงตัวเองมากกว่าสภาพเศรษฐกิจยอบแยบอดอยากแร้นแค้นจะหันหน้าไปพึ่งใครก็ยากลำบากกันทั่วหน้า เป็นรัฐบาลทรงอย่างแบดมาแปดปีทำได้แค่นี้แต่ยังคิดจะไปต่อ รอลุ้นผลคะแนนในสนามเลือกตั้งเอาดีกว่าแต่ถึงตอนนี้เหมือนมีคำตอบไกลๆอยู่แล้ววัดกระแสความนิยมสำรวจผลทุกโพลทุกสำนัก ไม่ว่าครั้งใดพรรคเพื่อไทย ที่มีอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยถือธงนำอยู่ นอนมาอันดับหนึ่งทิ้งขาดทุกป้อมค่ายเป้าหมายจึงไม่ใช่แข่งกับใครเหลือแค่แข่งกับตัวเองว่าจะแลนด์สไลด์หรือไม่เท่านั้น เพื่อไทยคือแบรนด์ที่แข็งแกร่งเรื่องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจชาวบ้านกำลังบอกว่าต้องการสิ่งนั้นส่วนอันดับสอง สาม สี่เรื่อยไปจนถึงอันดับห้ายังหนีกันไม่ออกอยู่ระนาบเดียวกันทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยและก้าวไกล ภาพที่ออกมาส่วนใหญ่จึงเป็นการทอดสภาไปหาพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าภูมิใจไทยพลังประชารัฐ ออกอาการชัดเจนประกาศตัวเป็นเจ้าสาวรอให้เจ้าบ่าวเพื่อไทยเลือกเข้าห้องหอจะมีแค่พรรครวมไทยสร้างชาติของบิ๊กตู่ที่ออกมาด่าล่าแต้มรายวันเพราะไม่มีทางจับมือร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยได้อยู่แล้วน่าสนใจคือพรรคก้าวไกล ที่เสียงเริ่มแปลกแปลงพูดจาไม่เข้าหูคนพรรคเพื่อไทยขึ้นเรื่อยๆล่าสุดบุกเมืองหลวงเสื้อแดงจังหวัดอุดรธานีขุดอดีตแมงขยี้บิ๊กป้อม ก่อนดักคอไข่ไปร่วมรัฐบาลด้วยถ้าก็เหยียบหน้าคนเสื้อแดง ไม่ต้องถอดรหัสอะไรมากมายเจตนากระแทกพรรคเพื่อไทยโดยตรง หลังเห็นแนวโน้มเค้าลางการจับมือกันระหว่างเพื่อไทย กับพรรคพลังประชารัฐมากขึ้นเรื่อยๆถ้าสมการออกมาแบบนี้ก้าวไกลหนีไม่พ้นต้องเป็นฝ่ายค้านดังนั้นทำตัวเป็นเด็กดีต่อไปก็ไร้ประโยชน์เลยออกมาลูกเกเรก้าวร้าวสวมบทนักเลงประชาธิปไตย เพื่อแทรกกลางไม่ให้สองพรรคนี้จับมือกันได้แต่พรรคเพื่อไทยยังคงนิ่งตีเนียนต่อไป เดินหน้าประกาศแลนด์สไลด์เหมือนเดิม เรื่องจะจับมือใครพรรคไหนอย่าถามมากไม่อยากตอบหลังเลือกตั้งค่อยมาว่ากัน ไม่เคยมีคำตอบปฏิเสธชัดๆว่าจะไม่ร่วมงานกับพรรคนั้นพรรคนี้อ้างอุดมการณ์ประชาธิปไตยเท่ๆหล่อๆใครมีจุดยืนทิศทางเดียวกันพร้อมร่วมงานทั้งหมด ไม่บุ่มบ่ามเดินหน้าฆ่าไม่เลือกปิดทางตัวเองเหมือนเก่าก่อนเป็นเหตุผลที่คนการเมืองเข้าใจกลุ่มสามมิตรก็อ่านไพ่ตานี้ทะลุเตรียมย้ายออกจากพรรคพลังประชารัฐมาอยู่ด้วยเพราะมองเห็นจังหวะก้าวอย่างสุขุมของเพื่อไทยมีหวังได้เป็นรัฐบาลแน่ เดิมพันของพรรคเพื่อไทยครั้งนี้สูงมากถ้าไม่รอดก็ตายหลังพิงฝาถ้าต้องเป็นฝ่ายค้านอีกทีรับประกันพรรคแตกไม่มีใครอยู่ต่อแน่ดังนั้นจึงต้องเปิดประตูอาซาไว้ทุกช่องทางเพื่อก้าวไปสู่การเป็นรัฐบาลเท่านั้น สำรวจการเมืองทั้งกระดานศัตรูตัวฉกาจที่อยู่ตรงหน้าคือกลุ่มอำนาจเก่า อนุรักษ์นิยมบิ๊กตู่และพรรครวมไทยสร้างชาติ คิดดูเอาว่าผลโพลทิ้งคันขาดเป็นร้อยเก้าอี้แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าการันตีชัยชนะแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะพลังแฝงอำนาจพิเศษ องค์กรอิสระยังทรงอิทธิพล เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มผุบผุบโผล่โผล่อยู่เบื้องหลัง จะแสดงอิทธิฤทธิ์อภินิหารปฏิบัติการราหูอมจันทร์หรือจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามครรลองต้องติดตามขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ ฉะเชิงเทราลุกเป็นไฟสุชาติหามลุงตู่สู้บ้านใหญ่ตระกูลฉายแสงที่ขี่กระแสอุ๊งอิ๊งมีหนำซ้ำเสี่ยเฮงต้องเจอสายแข็งพินิจจารุสมบัติในสีเสื้อพลังประชารัฐ สนามนี้มีเดิมพันสุชาติหามลุงตู่เพิ่งหายป่วยลุยพื้นที่แปดริ้วเพราะตระกูลฉายแสงขี่กระแสอุ๊งอิ๊งที่มาแรงแถมเสี่ยเฮงยังเจอทีมพลังประชารัฐสายพินิจจารุสมบัติบ้านใหญ่ฉายแสงพลาดมาสองหน จาตุรนต์โหนแบนอุ๊งอิ๊งวัดฝีมือทีมแปดริ้ว สายตรงสุชาติได้กองหนุนตระกูลเป้าเปี่ยมทรัพย์ สมรภูมิเลือกตั้งสสฉะเชิงเทราสมัยหน้าเฉพาะเขตหนึ่งและเขตสี่เป็นการต่อสู้ระหว่างจาตุรนต์ฉายแสงแกนนำพรรคเพื่อไทย กับสุชาติชมกลิ่นกรรมการยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ พันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อาการเจ็บป่วยดีขึ้นก็ลงพื้นที่ตรวจราชการที่ จังหวัดฉะเชิงเทราในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะใกล้ยุบสภาเต็มที่แล้วดังที่รู้กันสนามแปดริ้วของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นการร่วมมือกันของสายเสี่ยเฮงกับทีมแปดริ้วโฉมใหม่ของกิตติเป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกอบจฉะเชิงเทรา ผู้สมัครสสฉะเชิงเทราพรรครวมไทยสร้างชาติประกอบด้วยเขตหนึ่งมติชนชูทับทิมเขตสองชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์สสฉะเชิงเทราเขตสามธรรมชาติพรหมพิทักษ์และเขตสี่ยศสิงห์เหลี่ยมเลิศส่วนบ้านใหญ่ตระกูลฉายแสงนำโดยจาตุรนต์ก็ยังส่งน้องสองคนลงสมัครสสเขตเดิมคือเขตหนึ่งทิติมาฉายแสงและเขตสี่วุฒิพงษ์ฉายแสง ตระกูลฉายแสงในวันที่มีพี่ใหญ่จาตุรนต์นำทีมน้องๆในสีเสื้อเพื่อไทยต้องการที่อยู่ที่ยืนทางการในแปดริ้วเพราะพลาดท่ามาสองหนแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กระแสยิ่งลักษณ์มาแรงทิติมาฉายแสงยังแพ้บุญเลิศไพรินพรรคประชาธิปัตย์ และวุฒิพงษ์ฉายแสงพ่ายพลตำรวจโทพิทักษ์จารุสมบัติพรรคประชาธิปัตย์ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลานั้นพรรคประชาธิปัตย์เมืองแปดริ้วได้กระแสคนเสื้อเหลืองที่แพร่ระบาดมาทางภาคตะวันออกการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตระกูลฉายแสงโชคร้ายเนื่องจากจาตุรนต์ย้ายไปอยู่พรรคไทยรักษาชาติแต่พรรคถูกยุบทำให้จาตุรนต์วุฒิพงษ์และทิติมาไม่ได้เป็นสส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จาตุรนต์ตั้งพรรคเส้นทางใหม่ร่วมกับกลุ่มแกนนำนปช แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจยกครอบครัวกับพรรคเพื่อไทยเพราะกติกาเปลี่ยนเป็นบัตรสองใบ การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเมินศักยภาพของตระกูลฉายแสง ที่มีโอกาสได้ลุ้นมากที่สุดคือน้องสาวคนเล็กทิติมาฉายแสงที่เขตหนึ่งเพราะมีฐานเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราของกลยุทธ์ฉายแสงนายกเล็กผูกขาดและกลุ่มสอบจฉะเชิงเทราเจ็ดคนสังกัดซุ้มบ้านใหญ่ฉายแสง สนามแปดริ้วก็ไม่ง่ายสำหรับสุชาติเพราะคู่แข่งไม่ได้มีแค่น้องๆของจาตุรนต์แต่ยังมีตัวตึงจากพรรคพลังประชารัฐก้าวไกลและภูมิใจไทย เขตหนึ่งอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเสี่ยอามมติชนชูทับทิมเจ้าของฟาร์มไข่ไก่รายใหญ่ สังกัดบ้านใหญ่กิตติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกอบจแปดริ้วต้องวัดฝีมือกับเจเปิลทิติมาฉายแสงที่มีฐานแน่นแถมได้กระแสอุ๊งอิ๊งที่สำคัญพรรคพลังประชารัฐส่งรัฐสภานพเกตรองนายกอบจฉะเชิงเทราเขยตระกูลจารุสมบัติได้รับแรงหนุนจากพินิจจารุสมบัติอดีตสสฉะเชิงเทราและอดีตแกนนำกลุ่มวังพญานาค เขตสี่อำเภอบางปะกงอำเภอแปลงยาวและอำเภอบ้านโพ ยศสิงห์เหลี่ยมเลิศนายกเทศมนตรีตำบลบ้านพึ่งอำเภอบางปะกงสายตรงเสี่ยเฮง เดิมทียศสิงห์เป็นหัวคะแนนของวุฒิพงษ์ฉายแสงแต่หลังจากการเลือกตั้งนายกอบจฉะเชิงเทราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยศสิงห์ก็ทิ้งตระกูลฉายแสงไปซุกปีกซุ้มมังกรน้ำเค็มเต็มตัว ยศสิงห์จึงต้องมาชนกับลูกพี่เก่าเสี่ยโกวุฒิพงษ์ฉายแสงแต่อาศัยเกาะติดพื้นที่มานานจึงไม่หวั่นเกรงบารมีตระกูลฉายแสง ส่วนพรรคพลังประชารัฐส่งพลตำรวจโทพิทักษ์จารุสมบัติพี่ชายพินิจจารุสมบัติลงสนามทำศึกล้างตาอีกหนเพราะสมัยที่แล้วพ่ายมามืดจิรัตน์ทองสุวรรณพรรคก้าวไกล มองภาพรวมเขตหนึ่งและเขตสี่เสี่ยเฮงต้องลุ้นเหนื่อยเพราะไม่ได้สู้แค่ทีมจตุรนต์ฉายแสงหากยังมีพินิจจารุสมบัติมาร่วมวงชิงเก้าอี้สสด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก จุดเปลี่ยนลดเพดานร่วมรัฐบาลก้าวไกลสกัดพลังป้อมดีลเพื่อไทย เพราะฉะนั้นกลเกมของก้าวไกลตอนนี้มีแค่สองหน้าคือ หนึ่ง กวาดสสให้เยอะที่สุด สอง บัฟเพื่อไทยไม่ให้ไปร่วมมือกับพรรคสืบทอดอำนาจสองลุงให้ได้ หากทำได้ตามนี้ก็มีโอกาสร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าสูง เรียกได้ว่ากำลังแฮปปี้อย่างสุดๆสำหรับพรรคสีส้มเมื่อได้เสียงครวญเพลงจากธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นกาวใจเคลียร์เกาเหลาระหว่างพิธาลิ้มเจริญรัตน์และปิยบุตรแสงกนกกุลทำให้องคาพยพของก้าวไกลก้าวหน้ากลับมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนำพายุทธศาสตร์แยกกันเดินรวมกันตีได้อีกครั้ง หลังจากก่อนหน้านี้ห้ำหั่นกันตั้งแต่ในที่ลับตาลามมาประจานลงโซเชียลมีเดียจนทำให้กองเชียร์อกสั่นขวัญแขวนกันว่าพรรคจะแตกหรือไม่ เบื้องลึกฉากหลังกรณีนี้ว่ากันว่าเกิดจากการหารือตำแหน่งแห่งที่และบทบาทของแกนนำพรรคไม่ลงตัวรวมถึงการจัดสรรตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อที่แต่ละคนต่างก็มีกลุ่มขั้วของตัวเองมาลงแต่ไม่เพียงพอ เพราะพื้นที่ปลอดภัยของพรรคก้าวไกลมีการประเมินภายในกันแล้วว่า มากที่สุดอยู่ลำดับที่ สิบห้าถึงสิบแปด หากมากกว่านั้นอาจมีแววสอบตกค่อนข้างสูง ส่วนสสแบบแบ่งเขตแม้ก้าวไกลจะส่งผู้สมัครลงครบ สี่ร้อย เขต แต่ภายในประเมินกันแล้วว่าน่าจะได้ราว สามสิบ ที่นั่ง ดังนั้น หากรวมกับสสปาร์ตี้ลิสต์จะขนสสเข้าสภาได้ไม่เกิน ห้าสิบ เสียง แกนนำคนสำคัญของพรรคบางคนเคยบอกว่า ห้าสิบ เสียงถือว่าค่อนข้างมาก และสามารถร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าได้เพราะในระบบบัตรเลือกตั้งสองใบยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยได้ประโยชน์ค่อนข้างสูง และคาดว่าจะกวาดสสเข้าสภาได้มากกว่า สองร้อย คน แต่เชื่อว่าคงไม่แลนด์สไลด์ถึง สองร้อยห้าสิบ คน ดังนั้นหากพิจารณาจากสูตรการจัดตั้งรัฐบาลในมุมมองของพรรคก้าวไกลที่ยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่จับมือกับพรรคสองปอคือพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐจึงเหลือแค่พรรคฝ่ายค้านในปัจจุบันเท่านั้นที่ก้าวไกลพอจะจับมือด้วยได้ ตัวแปรสำคัญของพรรคก้าวไกลในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลจึงหนีไม่พ้นร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยหากยังหวังจะสานฝันนโยบายที่หาเสียงเอาไว้โดยเฉพาะประเด็นทะลุเพดาน ทั้งเรื่องแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และการปฏิรูปกองทัพตำรวจ ดังนั้นจุดเปลี่ยนของก้าวไกลและก้าวหน้าจึงจำเป็นต้องลดเพดานบางอย่างโดยละเว้นประเด็นอ่อนไหวที่จะถูกนำมาขยายผลในการเลือกตั้ง ลงมาลุยนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมเป็นหลัก ยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือความพยายามกวาดสสให้ได้มากที่สุดก่อน เพื่อต่อรองกับพรรคเพื่อไทย ในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าให้ได้ ในอีกทางหนึ่งก็ต้องพยายามบัฟไม่ให้เกิดการเกี้ยเสีย จัดตั้งรัฐบาลแบบผสมกันระหว่างนายใหญ่และบ้านป่ารอยต่อ ที่เห็นได้ชัดคือการยกพลพรรคสีส้ม เหยียบเมืองหลวงคนเสื้อแดงจังหวัดอุดรธานีปิยบุตรปราศัยตอนหนึ่งพาดพิงถึงบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกล่าวหาว่ามีบทบาทสำคัญในการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หวังปลุกเร้าให้คนเสื้อแดงรับรู้ว่าหากเพื่อไทยปันใจไปต่อรองซุปเปอร์ดีลกับค่ายป่ารอยต่อ ให้เทคะแนนมายังก้าวไกลทันที เรียกได้ว่าเกมนี้มีแต่ได้กับได้แทบไม่เสียโดยเฉพาะบรรดาแดงก้าวหน้าที่ไม่ใช่แฟนคลับชินวัตรอาจลังเลจนสุดท้ายเผลอใจเทคะแนนให้ค่ายสีส้มก็ได้ แต่ต้องไม่ลืมว่าที่ผ่านมาก้าวไกลถูกโดดเดี่ยวจากทุกพรรคไม่เว้นแต่พรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกัน เนื่องจากนโยบายที่ชนกับกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ แต่ปัญหาหลักคือความพยายามทะลุเพดาน และสนับสนุนม็อบสามนิ้วทำให้หลายพรรคไม่อยากสังคยกรรมเพราะกลัวโดนหางเลขไปด้วย ยุทธศาสตร์เดียวของก้าวไกลคือการกวาดเก้าอี้สสให้ได้มากที่สุดเพื่อต่อรองร่วมรัฐบาลตรงกับการวิเคราะห์ของปิยบุตรในช่วงที่ยังเกาเหลากับพิธาที่เคยบอกว่า หากพรรคก้าวไกลได้สสต่ำกว่าสามสิบเรียกได้ว่าปิดประตูร่วมรัฐบาลเตรียมเป็นฝ่ายค้านได้เลยถ้าได้ราวห้าสิบเสียงขึ้นไปอาจได้เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลได้แต่หากได้ถึงขั้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เสียง พรรคที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งคงไม่อาจปฏิเสธพรรคก้าวไกลไปร่วมรัฐบาลได้ เพราะฉะนั้นกลเกมของก้าวไกลตอนนี้มีแค่สองหน้าคือ หนึ่ง กวาดสสให้ได้เยอะที่สุด สอง บัฟเพื่อไทยไม่ให้ไปร่วมมือกับพรรคสืบทอดอำนาจสองลุงให้ได้ หากทำได้ตามนี้ก็มีโอกาสร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าสูง อย่างไรก็ดีบนกระดานการเมืองรุกรับผันแปรได้ตลอดเวลาต้องรอลุ้นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนวันกาบัตรว่าสถานการณ์จะแปรเปลี่ยนไปอย่างไรอีกบ้างขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ